สวัสดีครับ พบกับ Channel devgenproject นะครับ เป็น Channel แนะนำเกี่ยวกับการเขียนเว็บไซต์เบื้องต้นนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สอนเขียนระบบ Catalog EP ที่ 33 แล้วนะครับ ผมขอต่อเนื่องไปเลยเนาะ ก็คือจะมาพาทำจัดการข้อมูลสมาชิกนะครับ เบื้องต้นที่คิดไว้ก็คือเป็นการแก้ไขข้อมูลนั่นเองนะครับ แล้วก็แสดงตารางนะครับผมที่เราจะทำในคลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคครับผมไม่เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่เราจะไปรับชมกันผมก็ขอแนะนำช่องของผมหรือ channel ของผมนะครับสำหรับใครที่สนใจติดตาม ก็ให้คุณเข้ามาที่ชื่อช่องนะครับ devgenproject ตัวนี้เลยนะครับ หรือลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ผมมีแปะทั้ง Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ Channel YouTube เนาะสำหรับใครสนใจติดตามก็จะมี playlist นะครับ เบื้องต้นเนี่ย ตอนนี้ผมพาทำระบบ catalog นะครับ แต่จะพัฒนากลายเป็นระบบอื่นด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรารอรับชมกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะทำในส่วนของจัดการข้อมูลสมาชิกนะครับ หลังจากสมัครแล้วเนาะ เราก็ต้องมาจัดการแก้ไขแล้วก็ลบนั่นเองนะครับ โดยการที่ว่าเราจะใช้ฟังก์ชันเดิมที่เรามีเนี่ยมาปรับละกันนะครับผม โอเค เราลองเข้าไปที่ catalog slash admin นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะนี้อ๋อทุกคนอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวนะอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมก็คือ localhost slash catalog slash admin นะครับผม โอเค ลองเข้าไปดู โอเคครับผม ทีนี้เราก็จะเข้ามาในหน้าหลังบ้านของเรานะครับ ที่เราได้พัฒนากันมาตั้งแต่ EP ที่ 1 เลยนะครับผม อ่ะ เราก็เข้าไปนะครับ username ของผมก็คือ admin นะครับ รหัสผ่าน 123456 นะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็เข้าสู่ระบบสำเร็จ โอเคครับผม ทีนี้ขั้นตอนแรกเลยเนาะ เราเข้ามาในนี้เราจะต้องเพิ่มเมนูนะครับผม ก็คือเมนูจัดการข้อมูลสมาชิกนั่นเองนะครับให้ทุกคนนะครับทำการเปิดโค้ดของเรานะครับ หรือ Sublime Text นั่นเองนะ ผมก็เปิดไว้แล้วเนาะ โฟลเดอร์นี่ก็เป็นโฟลเดอร์ catalog นะครับ ทีนี้ในวันนี้นะครับโฟลเดอร์ที่เราจะเข้าไปจัดการคือ admin ถูกต้องไหมครับ เพราะคือหลังบ้านเนาะเราตั้งชื่อไว้ว่า admin นะครับ เราก็เข้าไปตรงโฟลเดอร์ admin นี้ได้เลยนะครับผมโอเค ทีนี้ตอนแรกนะครับที่ผมบอกก็คือจะต้องเพิ่มเมนูถูกไหมครับ ทีนี้เราเข้ามาที่โฟลเดอร์ admin แล้วหลังจากนั้นเราดูครับผม ปกติผมจะแยกเมนูซ้ายขวาอยู่แล้วนะครับผมก็น่าจะอยู่ใน include นะครับผมตรงนี้เราก็มาดูที่ include นะครับว่ามันอยู่ในสคริปต์ตัวไหนนั่นเองนะครับผมคิดว่าอยู่ใน header เนาะนะครับที่ผมพาทำก็น่าจะอยู่ใน header นั่นเองนะครับโอเค ทีนี้เราลองไล่ดูนะครับผมอ่ะเราก็จะเห็นเมนูพวกจัดการแล้วนะ เดี๋ยวผมขอซูมเข้าไปให้นิดนึง นะครับผม อ่ะ อีกหนึ่งนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูการจัดการต่างๆ ที่เราได้setting ไว้ด้านนอกเนาะ ทีนี้เราจะเพิ่มไปเมนูจัดการสมาชิกละกัน ผมจะขอใส่ไว้ก่อนจัดการข้อมูลผู้ดูแลระบบนะครับ ตัวนี้นะ โอเค จัดการข้อมูลสมาชิกนะครับ เราทำไปทีละขั้นนะครับ เราเริ่มสร้างเมนูนะครับ เช่นเดิมนะครับในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ ก็คือเราต้องเปลี่ยนจากเพจแอดมินด้วยนะครับ เป็นตัว user ก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณจะตั้งเนาะ ลองตั้งกันดูนะครับของผมจะขอใช้เป็น user แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัว if ที่เราเขียนให้มันเช็ค active นะครับ ก็คือเช็คว่าเราอยู่ในหน้าไหนนั่นเองนะครับผมก็เปลี่ยนด้วยนะครับผมตัว if ย่อของเราเนี่ย ก็อาจจะเป็น user แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้เราลองรันดูก่อนนะครับ เราก็จะได้นี่จัดการข้อมูลสมาชิกเมนูใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราลองคลิกดูก่อนนะครับผม โอเค ถ้ามันคลิกแล้วที่ผมเคยบอกทุกครั้งนะครับ แนวที่ผมเขียนก็คือเราจะต้องเช็คในการส่งค่า get หรือ parameter เสมอด้วยนะครับ ว่าเราส่งมาถูกต้องหรือเปล่าอย่างของผมเนี่ยเพจเท่ากับ user นะครับ แสดงว่าถูกต้องแล้วนะ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะทำคล้ายๆอันอื่น เราปิดหน้านี้ไปเลย เพราะเรา setting เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเมนูนะ โอเค ผมจะขอย่อ include ไปเลยนะครับ ทีนี้ผมจะทำการสร้างขึ้นมาใหม่แล้วกันนะครับโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ อาจจะขอตั้งชื่อว่า user แล้วกันนะครับ แบบง่ายๆเนาะเราก็จะได้โฟลเดอร์ user มาแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้โฟลเดอร์ user เนี่ย เราจะเอาต้นแบบจากอะไรนะครับผม ผมจะขอเอาต้นแบบจากตัวแอดมินละกันนะครับ เพื่อความว่องไวเนาะสิ่งที่เราจะเอาไปจากแอดมินนะครับ อาจจะเป็นทั้งหมดนี้เลยก็ได้นะครับ ก็จะ Copy แบบนี้ก็ได้นะครับเราเข้าไปที่โฟลเดอร์ก็ได้นะเดี๋ยวผมเอาเปิดโฟลเดอร์ให้ใหม่ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ผมจะขอเปิดโฟลเดอร์ตัว drive C ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ xampp นะครับ ก็คือโฟลเดอร์เว็บของเรานั่นเองนะครับ โอเค อยู่ที่โฟลเดอร์ catalog นะครับของผม แล้วก็เข้าไปที่ admin เนาะ ทีนี้ผมจะทำการ copy เนี่ย ผมก็จะมา Ctrl C ไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ไปแปะในโฟลเดอร์ user นะครับผม นี่นะ ที่เราได้สร้างไปเมื่อกี้นะครับ แปะไปเลย โดยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เราลองรันกันดูก่อนครับผม เป็นยังไง ลองรันดูนะครับ ทีนี้เรา รันยังไม่ขึ้นหน้าเพราะอะไรครับผมอันนี้ผมจะบอกต่อนะเพราะทุกคนอาจจะแบบทำกันไม่ได้ สมมติมีเกิดเหตุการณ์เขียนแนวผมเนี่ยแล้วเพิ่มหน้าขึ้นมาเนี่ย พอมันเปิดหน้าอย่างเงี้ย เรา copy หน้ามาแปะแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้หน้าแสดงผลนะครับ เพราะ เรายังไม่ได้ไปแก้ if นะครับ ในหน้าหลักที่เป็น master ของเราเนาะตัวนี้นะครับคือ index.php นั่นเองนะครับ ใครจะถ้าอยากให้เข้าใจง่ายๆ ก็ตั้งเป็น master ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นหน้ากลางนั่นเองนะครับผม มาดูกัน นะครับ หน้ากลางของเราเนี่ย ปกติแล้วอ่ะก็จะมีแค่ประมาณ 5-6 เมนูถูกไหมครับ ทีนี้เราต้องเพิ่มไปอีกหนึ่งอย่างก็คือตัว user นั่นเองนะครับ เราก็ก๊อปตัวของแอดมินก็ได้นะครับผมเพื่อความสะดวกด้วยนะครับผม จะก๊อปมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนจากพวกแอดมินเนี่ย ให้เป็น user ให้หมดเลยนะครับผม อย่างนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็น user นะ ปรับให้หมดเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราลองรันอีกทีหนึ่ง เราก็จะได้หน้าแต่ข้อมูลณปัจจุบันนะครับ ยังเป็นของผู้ดูแลระบบหรือแอดมินนั่นเองนะครับผม ทีนี้เราก็มาแก้ไขเลยนะครับผม แสดงผลก่อนเนาะ โอเค เรากลับไปที่เราปิดหน้ากลางหรือหน้า master ของเราก่อนนะครับ แล้วก็กลับไปที่ folder user เนาะ ผมซูมให้ดูด้วยนะครับ กลับไปที่ folder user นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ index นะครับผม โอเค ตอนแรกเราต้องเปลี่ยนอะไรนะ ทุกคนให้มาดูที่ php เลยนะครับผม เราจะมี php ตัว table admin อยู่นะครับ ปัจจุบันเราใช้เป็น user เนาะ เราก็ใส่ไปเลย user แบบนี้ session ที่เช็คว่ามีการล็อกอินเข้ามาหรือเปล่านะครับ เราใช้สำหรับแอดมินอย่างเดียวเนาะ ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องมี where แล้วนะครับ ก็ลบออกไป นะครับผม แบบนี้นะครับผมก็ทำการลบออกไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราลองรันกันดูก่อนว่ามันเป็นยังไง เห็นไหมครับ สิ่งที่รันออกมา ตอนเนี้ยณปัจจุบันนะครับ จะเป็นข้อมูลของ user หรือสมาชิกแล้วนะครับผม แต่เราก็ต้องมาปรับแต่งต่อเนาะ ผมจะขอเข้าไปในฐานข้อมูลของเราก่อนนะครับ ตัวนี้นะ localhost โอเค ผมเข้าไปที่ db catalog นะครับ แล้วก็ไปดูที่ tb user นะครับ ซึ่งของเรานะปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นชื่อนามสกุล แล้วก็เพศ อายุวันเกิดนะครับ แล้วก็ที่อยู่อีเมล เบอร์โทรศัพท์ username password นะครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราจะเอาอะไรมาแสดงบ้าง รูปมันไม่มีแล้ว เราก็ลบออกไปได้เลยนะครับสำหรับใครจะปรับแต่งแบบผมก็ลองปรับแต่งกันดูนะครับ แล้วแต่ที่คุณต้องการแสดงผลก็ได้นะครับ อย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมอาจจะแสดงแค่นี้ก็ได้นะครับ เพื่อความว่องไวเนาะ แล้วก็จะเห็นแค่ชื่อผู้ใช้ชื่อนามสกุลนะครับ อีเมล เบอร์ติดต่อ และก็สถานะนะครับ โอเค ทีนี้เมนูที่เราไม่ใช้เลยนะครับ ก็คือเพิ่มข้อมูลนะครับ เพราะว่าสมัครสมาชิกเนี่ย ผมทางส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมอะคิดว่าควรจะสมัครบนหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ เพื่อจะเก็บข้อมูลเนาะ ไม่ควรจะให้แอดมินมาสร้างได้นะครับ เพราะมันจะเกิดการปั๊มหรืออะไรก็ตามนะครับ ในการ เก็บสถิติของเราเนาะในอนาคตนะครับ ตัวนี้แล้วแต่เว็บไซต์ของใครนะครับ ที่จะทำนะ หรือพัฒนานะครับผม โอเค ผมขอลบออกไปเลยนะครับ <coughs> โอเคครับผม ทีนี้ก็ สิ่งที่จะต้องใช้นะครับ ที่สำคัญเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนแก้ชื่อก่อน ตารางข้อมูลสมาชิกนะครับ โอเค เซฟนะครับเราก็จะได้ตารางข้อมูลสมาชิกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมีเมนูอะไรบ้างก็หลักๆเลยผมอยากจะใช้ทักษะเมนูนี้ก็คือแก้ไขนะครับ ก็คือเช่น user มีปัญหาต้องการแก้ไขข้อมูลนะครับ แก้ไขเองไม่ได้ แจ้งมาทางแอดมินนะครับ แอดมินก็เข้ามาแก้ไขเนาะ หรือว่ารีเซ็ตรหัสผ่านให้นั่นเองนะครับ ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนั่นเองนะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันลบนั่นเอง โอเค ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอ พาทำตัวแก้ไขปกติก่อนละกันนะครับผม เพราะว่าอีก 2 ฟังก์ชันเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทำใน EP หลังจากทำฟังก์ชันเข้าสู่ระบบละกันนะครับ โอเค เช่นเดิมเราก็มาเช็คก่อนนะครับ ใน ตัว track A นะครับ ก็คือตัวแก้ไขของเราเนี่ย เราส่งค่าถูกหรือเปล่านะครับ มี page function update แล้วก็ ID นะครับ data ID ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะเราใช้ ID เหมือนกัน มันก็จะง่ายนะครับ ในการ copy มาใช้ ทีนี้เราลอง test นะครับ ในการเข้าไปในหน้าแก้ไขดู นะครับผม ซึ่งแก้ไขเนี่ย ในปัจจุบันที่แสดงผลมันยังเป็น ID ของแอดมินเนาะ มันไปเช็คตัวของแอดมินนะครับ ให้คุณกลับมาดูที่ Sublime Text นะครับ เข้าไปที่ edit นั่นเองนะครับผม ทีนี้ ถ้าคุณรู้สึกมันรกนะครับ ให้ย่อไปก่อนส่วนตัวผมจะทำ แบบนี้ประจำนะครับ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันเนาะ นะครับผมก็จะย่อตัวเนี้ยแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันรกเนาะ เพราะเรายังไม่ใช้ฟังก์ชันเขียนตัวนี้ ที่เราจะแก้ไขนะครับ ก็คือส่วนด้านบนถูกไหมครับ จากแอดมินต้องกลายเป็น user นะครับผม ส่วน where id ก็ยังคงเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ ในส่วนของผู้ใช้ณปัจจุบันเนี่ย เรายังไม่มีรูปภาพใช่ไหมครับ เราก็ปิดไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเผื่อใครจะใช้ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ผมก็จะขอปิดตัว select รูปภาพไปก่อนนะครับ ลอง refresh ดู เราก็จะได้เป็นข้อมูลแก้ไขชื่อผู้ใช้นะครับ ซึ่งชื่อผู้ใช้หรือ user เนี่ย ผมคิดว่าไม่ควรจะแก้ไขได้อยู่แล้วนะครับผม ทีนี้สิ่งที่จะแก้ไขได้ก็จะมีชื่อนามสกุล อีเมลนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ แต่ในของ สมาชิกเนี่ยจะมีเพิ่มมาก็คือพวก เพศ วันเกิดอายุที่อยู่นะครับ ที่เราจะต้องอาจจะต้องแก้ไขให้เขาได้ แล้วก็มาเพิ่มกันก่อนนะครับผมเมนูนี้ นะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะ ผมจะขอเพิ่มเป็นแนวยาวลงมาดีกว่านะครับ ง่ายๆไปก่อนแล้วความสวยงามให้คุณไปปรับแต่งใช้กันดูนะครับ ก็ผมเขียนหลาย ๆ แบบให้ดูแล้วกันนะครับผม ผมจะ copy ตัวนามสกุลเลยนะครับ ผมจะใส่ตัวนี้เป็น gender ถูกไหมครับ ก็คือเพศเนาะ ผมจะขอเป็นเพศแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะเอา select นะครับ ถ้าคุณหา tag select ไม่เจอแบบเราเอา template มาแล้วอะในครั้งแรกคุณเขียนไว้แล้วเนาะว่า template เนี้ย select เป็นรูปแบบไหนนะครับ หรือว่า tag select เป็นแบบไหน เราก็ลองไปหา copy มาก็ได้นะครับ เช่นผมคิดว่าใน product น่าจะมีเนาะเนี่ย เราเลื่อนลงมานะครับ หา tag select อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ถ้าสำหรับพวก template ที่เขา setting class มาแล้วนะครับ เราก็มา copy แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็นำมาแปะ นะครับ หรือจะสร้าง default template ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็นำมาแปะแล้วก็ปรับใช้เอานะครับ ตรงนี้ของผมก็คือเป็นเลือกเพศถูกไหมครับ ทีนี้ด้านในไม่ได้มี query อะไรนะครับ ก็ลบเอาไปเลยให้เหลือแค่ option ก็ได้นะครับ option ตัวแรกแล้วก็ copy มานะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น male นะครับ ก็คือเพศชายนะครับ female เพศหญิงนะครับ นี่disable ออกนะครับ นี่นะครับ ด้านในก็เป็นชายถูกไหมครับ แล้วก็หญิงนะครับ โอเค ทีนี้ เราก็เปลี่ยนชื่อ name ด้วยนะครับ name ของเราเป็น gender นะครับผม เดี๋ยวนะ gender แบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำนะครับ อันอื่นเราเนี่ย เราไม่เห็นจะต้องแก้เลยถูกไหมเพราะเราใช้ตัวแปรชื่อเดียวกัน ทีนี้สิ่งที่จะต้องเพิ่มเข้าไปก็คือฟังก์ชัน if ย่อนะครับ ที่เป็นแบบนี้ จะเขียน if ย่อนะ ก็คือเช็คว่าค่าในฐานข้อมูลเราเนี่ย gender เนี่ย มีค่าเท่ากับ male หรือเปล่านะครับ ถ้ามีค่าเท่ากับ male หรือว่าเพศชายเนี่ย ก็จะให้มัน select ตัวชายไว้นะครับผม gender นะครับ แบบนี้ เท่ากับ ใส่ฟันหนูเดียวก็ได้นะครับ male ก็ให้แล้วก็ if นะครับ แบบนี้ ถ้าเท่ากับ male ก็จะให้ selected นะครับ โทษทีครับ ถ้าไม่เท่ากับก็ให้เป็นค่าว่างแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ copy ตัว if ย่อนี้มาเลยนะครับผม แล้วก็ไปแปะที่ female ด้วยนะ แบบนี้นะครับ ใครไม่ทันกดหยุดแล้วก็ลองดูก่อนก็ได้นะครับผม เพื่อแบบจะได้ไปพัฒนาเองต่อได้ด้วยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทุกคนลองแกะฟังก์ชันดูด้วยนะครับ ในการที่แบบดูในคลิปของผมก็ตามหรือคลิปของคนอื่นก็ตามนะครับ แนะนำให้ไปเจาะลึกแต่ละฟังก์ชันด้วยนะครับ จะได้รู้ว่า echo ออกมาได้ผลอะไรบ้างนะครับผมตรงนี้เราลอง test กันดูก่อนนะครับว่าเพศมาหรือยังนะครับผมเลือกเป็นเพศชายนะครับ เรามาดูกัน อันนี้ ID นะครับ สมมุติว่าคุณอยากจะรู้ว่าเราอยู่ในหน้านี้คือ ชื่อของใครนะครับ หรือบุคคลไหนเนี่ยเราดูจาก ID ด้านบนที่เราส่งมาได้นะครับ เช่นเป็น 1 เนี่ยนะครับ เราก็ไปดูที่ฐานข้อมูล ID ของเราเป็น1อ่ะโทษทีนะครับ เดี๋ยวอ่ะ ID ตรงนี้ของเราเป็น 1 ก็แสดงว่าเป็นตัวด้านบนตัวที่ 1 อันแรกนี้นะครับ ก็คือ gender เป็น male ก็ถูกแล้วนะครับ เป็นเพศชาย โอเค ส่วนต่อไป หลังจาก gender ก็เป็นอายุถูกไหมครับ อายุผมจะขอใช้ตัว input ปกติมาแก้ละกัน อายุเนี่ยเราก็จะใช้เป็น date นะครับผมแบบนี้นะครับ แล้วก็อายุก็คือ เอ้ยวันเกิด โทษทีนะครับ ตรงนี้วันเกิด วันเกิดนะครับก็คือ birthday เนาะ เราก็ใส่ไปวันเกิดก็ได้ครับ เดือน วัน แล้วก็ slash ปีเกิดนะครับ โอเค name ของเราก็เป็น birthday นะครับ แบบนี้นะครับ placeholder ของเราก็วันมันน่าจะขึ้นเป็น mm dd yy นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็แสดงผลจากตัว result birthday นะครับ เราก็เอาค่าตัวแปรมาจาก birthday แบบนี้นะครับ ลองรันดูครับ อ่ะเราก็จะได้วันเกิดนะครับ อ่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมเรียงเดือนวันปีเกิดนะครับผม คือในส่วนของ input เนี่ย input ตัว date เนี่ยครับ input type date เนาะ ของ html ทั่วไปเลยนะครับ ที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ย มันจะเลือกเป็นเดือนวันและปีนะครับผม เนี่ย อย่างเช่นผมเลือกวันที่ 4 เห็นไหมครับ มันจะกำหนดให้มาอยู่แล้ว ซึ่งตัวเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ยังไม่เคยเจาะลึกนะว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนได้หรือเปล่า เพราะผมคิดว่าใช้ปลั๊กอินด้านนอกพวก Date Picker จะปรับง่ายกว่านะครับผม นะครับ ตรงนี้ใครอยากปรับยังไงลองไปดูนะครับ มี Date Picker Date ต่างๆนะครับ ลองไปหากันดูนะครับผม โอเค ในส่วนต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นในส่วน age ถูกไหมครับ ก็คืออายุเนาะ อ่ะ ผมจะเพิ่มไปด้วยอายุนะครับ คลิปหลังๆผมอาจจะพาทำช้าหน่อยละกันนะครับ จะได้อธิบายไปหลายๆส่วนสำหรับใครที่ทราบฟังก์ชันต่างๆ แล้วอยากจะมาแค่ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็กอก็ได้นะครับ หรือว่าข้ามก็ได้นะครับผมอาจจะมีในอนาคตยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะผมจะทำพวกปลั๊กอินต่างๆ ที่แบบอาจจะหากันไม่เจออย่างเงี้ย ก็เอามาผมจะเอามาแชร์นะครับ ในช่องของผมด้วยนะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็น age นะครับ ก็คืออายุเนาะอ่ะสุดท้ายนะครับ เราก็จะใช้ text area นะครับผม ก็คือที่อยู่นั่นเองนะครับผม ที่อยู่นะครับอันนี้ผมอาจจะพาทำช้าหน่อยนะครับผม ก็ใช้ลบนะ ผมขอแก้จาก input แล้วกัน text area นะครับ แบบนี้ copy ไปปิดด้านล่างนะครับ ลบ tag ออกนะครับ name address นะครับ ตัว value เนี่ยเราก็เอาออกนะครับ เพราะว่าเป็น text area นะครับ เราไม่ได้แปะไว้ตรงนี้เนาะ text area เราต้องไปแปะไว้ใน ตัวกลางนั่นเองนะครับ ตัวกลางก็คือเนี่ยใน tag นะครับ ใน tag ที่มันครอบเนาะ แล้วเราก็ใส่ address เข้าไปนะครับ ลองรันดูครับผมว่าได้ text area ของเราหรือเปล่า อ่ะ เราก็ใช้ text area คร่าวๆแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็อาจจะใส่ row ให้มันสักหน่อยนะครับ ลองใส่ row สิ เท่ากับ 3 ได้หรือเปล่า ผม test ก่อน น่าจะย่อขยายนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เรามาปรับอีกที ผมเหมือนเคยปรับให้ดูไปแล้วนะครับ ใน ฟังก์ชันอื่นๆนะครับผม โอเค ทีนี้นะครับเราก็ได้ข้อมูลที่แสดงผลน่าจะครบแล้วนะครับ password เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปใช้ตอน reset อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถแก้ไขจากแอดมินได้แล้วกันนะครับผม โอเค ทีนี้เราได้แบบนี้แล้วเราอยากจะเขียนฟังก์ชันแก้ไขเลยนะครับผม แล้วก็ ตั้งชื่อให้มันเรียบร้อยนะครับ นี่ให้ทุกคนตรวจทานนะครับ ว่าชื่อเราเขียนตรงกับ ชื่อ field ในฐานข้อมูลหรือเปล่านะครับผม ถ้าตรงแล้วเราก็เลื่อนกลับขึ้นมานะครับ ในฟังก์ชัน post ของเรานะครับ ที่เราจะใช้นะครับ เช่นเดิมนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะแนะนำให้ echo ออกมาก่อนนะครับ ว่าเราจะ ส่งค่าอะไรมาบ้างนั่นเองนะครับผมก็จะขอเปิด echo ที่ผมปิดไว้นะครับ ไฟล์เนี่ยไม่น่าจะมีนะครับ เพราะรูปยังไม่ได้เก็บนั่นเองนะครับ ลองรันดูนะครับ แบบนี้นะ ผมจะเปลี่ยนเป็น BBB แล้วกันนะครับB 4ตัวนะครับ เพศขอเปลี่ยนเป็นหญิงนะครับ วันเกิดก็อาจจะเป็นวันปัจจุบันไปเลยนะครับ อายุขอเปลี่ยนเป็น 20 นะครับ ที่อยู่เป็น BBB นะครับ เราจะได้เห็นภาพด้วยนะครับอันนี้อาจจะต้องใส่ at หน่อยนะ .com ประมาณนี้ นะครับผมลองบันทึกดูครับ ทีนี้เราก็จะเห็น array ที่มันมาให้แสดงของเราแล้วนะครับผม เราก็ทำการเช่นเดิม แต่อาจจะง่ายกว่า เพราะว่าเรามีเขียนพวกฟังก์ชันเซตไว้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยอย่างตัว image เนี่ยเราไม่ได้ใช้นะครับ เราก็แค่ย่อไว้ไม่มีผลอะไรนะครับ เพราะเราเช็ค isset แล้วก็ empty อยู่แล้วเนาะ แต่อาจจะปิดไปก็ได้นะครับ เพราะอาจจะแบบ จะได้ไม่ต้องมาปรับแก้ไขมันใหม่นะครับผม ถ้าส่วนตัวผมจะปิดนะครับ อ่ะสิ่งที่เราจะต้องเอามาใช้บ้างนะครับ ก็คือมี first name ถูกไหมครับ อ่ะมีอยู่แล้ว email phone โอเค o image เราไม่มีนะครับ เราปิดไว้ก่อน อนาคตเผื่อใช้ได้นะครับ แล้วเราก็ copy เพิ่มมาแบบนี้อ่ะ สิ่งที่เราจะเก็บเพิ่มคืออะไร gender นะครับผม นี่นะ ก๊อปแบบนี้เลย นะครับ เพื่อนๆอาจจะทำได้ไวกว่าผมนะครับ อันนี้ผมพยายามทำให้ ช้าๆให้เห็นภาพด้วยกันนะครับ ก็จะได้ค่อยๆ ปรับกันไปนะครับ แล้วก็ address อ่ะใส่พอดีเป๊ะนะครับผมเอาโทษทีครับ address ก๊อปไม่ติดนะครับ โอเค หลังจากเราได้ตัวแปรเรากำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับ เช่นเดิมเราจะอัปเดตเราต้องใช้ ID เนาะ ซึ่ง ID เนี่ยเรากำหนดไว้อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสอะไร แล้วก็ทำการ นี่เลย แก้ไขนะครับ ตรง sql update ของเรานะครับ เปลี่ยนเป็น tb user นะครับ ประมาณนี้ แล้ว first name โอเค โอเค ทีนี้เพื่อนๆอาจจะทำได้ช้านะครับ เราก็ copy มันไว้ก่อน แล้วเราก็แปะมาทีละอันจะไวกว่านะครับ เนี่ย อันนี้แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูเนาะ อาจจะมีคนที่ทำเทคนิคได้ไวกว่าผมนะครับ เพราะส่วนตัวผมจะคอยดูไว้ด้วยนะครับ เวลาทำเนาะ กันพลาดไม่อยากให้พลาดนะครับ เพราะพลาดแล้วกลับมาแก้ใช้เวลานานกว่าเดิมนะครับผมต้องมานั่งหาจุดมัน age นะครับ แล้วก็ address นั่นเองนะครับ พอดีนะครับ ครบเป๊ะแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไปสำคัญเลยเราใส่แบบนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องเอาอะไรออกด้วย นี่ image นะครับ อย่าลืม อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆอาจจะลืมตัวเอา image ออกนะครับ เอาออกด้วยนะ โอเค ขั้นต่อไปให้คุณ echo เช็คเลยอ่ะผมพาสอนเช็คทุกคลิปเลยดีกว่า ให้คุณเช็ค sql ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่ามันอัปเดตได้หรือเปล่านะ โอเค เรา echo ออกมานะครับ ผมจะปิดตัว echo ด้านบนของเราไปเลยแล้วกันนะครับ echo พวก print r ของเราหรือ check post นั่นเอง ทีนี้เรามาเช็ค sql แล้วก็ refresh ไปเลยครับ อ่ะ เราก็จะได้ตัว sql ของเรามานะครับ copy ไปเลย อย่าไปซีเรียสอะไรนะครับ อันนี้เราแค่จำลองขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค ลองรันดูนะครับ โอเค ถ้ามันไม่ขึ้น error สีแดงบนตัว localhost ของเรานะครับ แสดงว่าอัปเดตสำเร็จนั่นเองนะครับ เราก็กลับมาดู เห็นไหมครับ มันแก้ไขเป็น BBB แล้วก็วันทงวันที่หรือว่าอีเมลก็ตามที่เราปรับแก้ไขแล้วนะ ทีนี้เราได้แบบนี้มาแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดไปเลยนะครับ ตัว echo เราเนี่ยอาจจะปิดไว้test คราวหลังหรือว่าแก้ไขฟังก์ชันก็ได้นะครับ เราก็ทำการปิดไปเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ต่อไปเรามาดูที่ if ตัวนี้นะครับนี่ เพราะว่ามีเพื่อนๆมาถามนะครับว่าทำไมผมย้ายหน้าไปไม่ได้นะครับ หลังจากเนี่ยทำการแก้ไขข้อมูลเพิ่มข้อมูลอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการย้ายไปเป็นเพจของคุณเนี่ย ให้คุณมาปรับเปลี่ยนตรงนี้เลยนะครับ เช่นปกติตัวนี้ที่ผมทำก็คืออาจจะ reload ในหน้าเดิมถูกไหมหรือว่าลิงก์ถัดไปนะครับ ก็ให้มาปรับตรงนี้จำไว้เสมอนะครับ เกี่ยวกับ location เนี่ยสามารถปรับได้นะครับผมนะตัวเพจตัวนี้นะครับของเราเป็น user นะครับ ก็ใส่ไปแบบนี้นะครับทีนี้ลองรันกันเลยครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมจะรันเลยแสดงว่าแก้ไขข้อมูลสำเร็จนะครับ ก็กลับมาในหน้าหลักนะครับ หรือว่าถ้าคุณอยากกลับไปในหน้าเดิมเนี่ยมีคนมาถามผมนะครับ อยากกลับให้มันแสดงผลกลับมาในหน้าแก้ไขนะครับทำยังไงมาดูกันนะครับ เราเห็นไหมครับเนี่ยในหน้าแก้ไขของเราอ่ะเราแสดงผลอะไรบ้างนะครับ ตรงพารามิเตอร์เนี่ยให้คุณมาเช็คก่อน มีเพจ user function update แล้วก็ ID นะครับผม ทีนี้คุณต้องการจะให้มันกลับมาในหน้าเนี้ยก็แค่ copy ตัวนี้ไปนะครับ copy ไปเลยนะ แบบไม่ต้องคิดอะไรก่อนนะครับอ่ะได้แบบนี้มานะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่จะต้องแก้เลยมีแค่เพียงตัวเดียวนะครับ ก็คือ ID ตรงนี้นะครับ ให้คุณทำการแบบนี้นะครับ ผมอาจจะใส่ อย่างนี้เข้าไปนะครับบวกบวก ตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าผมใส่ถูก ประมาณนี้ บวกบวกตัวเนี้ยเราก็จะใส่เป็น อ๋อโทษทีครับเราเขียนแบบนี้เลยก็ได้นะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวนะ echo ดู php echo นะครับ แล้วก็ id นะครับผม ลองดูแบบนี้ก่อนนะว่ารันได้หรือเปล่านะครับ มาลองกันดูดีกว่า ผมพาทำด้วยตรงนี้ผมก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาหน้าเดิมไหมถ้าอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้นะครับผมเราก็ลองทำให้มันเป็น บน php ไปนะครับผม นี่ก็ใส่ฟันหนูอันหนึ่งสอง ปิดหน้าปิดหลังนะครับแล้วก็เพิ่มบวกไปนะครับแบบนี้ นะครับผม ก็ลองดูนะครับพอแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะกลับไปในหน้าเดิมก่อนนะ แก้ไขใหม่นะครับเป็น CCC CCC นะครับลองเทสดูนะครับผม พยายามให้ ID มันกลับมาเป็นตัวเดิมนะครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยก็แสดงว่ายังใช้ไม่ได้นะครับเราก็ปรับต่อนะครับถ้าเป็นบวกไม่ได้อาจจะเป็นจุดนะครับเพราะว่ามันอยู่บน PHP เนาะตรงนี้นะครับผมก็ทำให้ดูเลยสดๆนะครับเพื่อแบบใครจะปรับใช้ได้นะ เห็นไหมครับก็จะกลับมาใช้งานในหน้าของอัปเดตได้แล้วนะครับก็คือดูแสดงผลว่าเราแก้ไขสมบูรณ์แบบหรือว่า ข้อมูลที่เราแก้ไขไปเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับก็สามารถทำในรูปแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการจัดการเบื้องต้นประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบหรือถูกใจในคลิปวิดีโอแนวนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้กันด้วยละกันนะครับ ผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับใครไม่ทันนะก็ลองกดหยุดดูตอนนี้นะครับผมจะไล่ให้ดูช้าๆนิดนึงนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันตัว query นะครับด้านแรกเริ่มต้นนะครับแล้วก็ เป็นตัวฟังก์ชัน post นะครับหรืออัปเดตนั่นเองนะครับผม สิ่งที่แก้ไขเพิ่มอันนี้แล้วแต่คุณจะแก้ไขนะครับก็คือตรงในฟอร์มเนี่ยแล้วแต่คุณจะแก้ไขเลยนะครับก็ถ้าใครจะเขียนตามก็ได้นะครับก็กดหยุดแล้วก็ลองดูนะครับผม โอเคครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับในการจัดการข้อมูลเนาะในคลิปวิดีโอต่อไปผมคิดว่าผมจะพาทำเข้าสู่ระบบในฝั่งของสมาชิกแล้วนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมมากนะครับผมอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างนะครับผมหรือว่าพาทำผิดบ้างก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยละกันนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ